ความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับ เมียคือช้างเท้าหลัง สำหรับคุณ จริงไหม มุกดาก็เคยมีความเชื่อในลักษณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะวิถีชีวิตของปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่สอนเรามาเนี่ย บอกเลยว่าสามีคือช้างเท้าหน้า ภรรยาอย่างเราคือช้างเท้าหลังค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยวิถีการดำเนินชีวิตหรือการครองชีพของเราค่ะ เปลี่ยนไปจากอดีตค่อนข้างมากค่ะ ดังนั้นการใช้ชีวิตคู่ในปัจจุบันนะคะ จะเปลี่ยนจากวิถีเดิมไปเป็นในสิ่งที่สามีภรรยาต้องช่วยเหลือกันทำงานค่ะและช่วยเหลือในหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันค่ะ ไม่มีการแบ่งแยกหน้าที่แบบอดีตค่ะ มันจึงอยู่บนพื้นฐานของการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ความเสมอภาคค่ะและการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ สรุปเลยก็คือในมุมมองของมุกดาเองเนี่ย การครองชีวิตคู่ณปัจจุบันนะคะ เราจะอยู่กันด้วยการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะไม่แบ่งแยกหน้าที่เหมือนในอดีตค่ะและที่สำคัญเราจะให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอค่ะ ใครมีความเชื่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างหรือมีความคิดเห็นประการใดสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มุกดา Miracle Maker ค่ะ